ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับ FC ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องเพชรแสงตะวัน ABJ ค่ะ มาแล้วนะคะ จะมาเล่าเรื่องราวของการเดินทางเข้าสู่ รั้วมหาลัยของ นิสิตใหม่ เจมส์นะคะ พับผ้าอีกแล้วนะคะ พับผ้าเข้าสู่กระเป๋า เตรียมเข้าหอรอบ3นะคะ ใช้คำว่ารอบ3นะ เพราะรอบ1รอบ2เตรียมแล้วก็ไม่ได้เดินทางนะคะมีการเลื่อน เรียนออนไลน์นะคะ จริงๆแล้วรอบ3นี่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้เรียนออนไลน์นะคะก็ยังคงเรียนออนไลน์อยู่ใน ทฤษฎี หรือ ส่วนภาคปฏิบัติ จะมีการเปิดการเรียนการสอนเพิ่มเติมสำหรับ นัก พละศึกษาเนาะ แต่ก่อนจะเดินทางเจมก็ยังไปลงทีม กับน้องๆนะคะที่เตรียมคัดตัว ที่จะเตรียมคัดตัวเยาวชน ประจำจังหวัดอุดรนะคะ เจมก็ยังไปช่วยอาจารย์เต็มที่นะคะ กลับมาก็ประมาณ 2-3 ทุ่มนะคะทานข้าวเสร็จนู่นนี่นั่นก็ค่อยจะ มาจัดของอีกนะคะ เสร็จจากลงทีมก็ เตรียมดอกไม้นะคะ ของฝากนะคะเพื่อที่จะไปขอพรกับอาจารย์นะคะขออาจารย์ให้ผูกข้อต่อแขนให้หน่อยขอพรอาจารย์หน่อยนะคะ ก็ทำตาม ประเพณีนะคะหรือทำตามความเหมาะสมนะคะด้วยว่าเจมก็คือมีอาจารย์ศักดิ์หรือโค้ชบัญชาศักดิ์เหล่าสูงเนินนะคะ ท่านเองก็ดูแลมาตั้งแต่ ให้บอกว่าตั้งแต่ยัง ฝึกจับลูก ตั้งแต่ม.2 นะคะ ได้ อยู่ เรียนรู้คู่กับอาจารย์มาโดยตลอดนะคะถือว่าเป็นไอดอลของเจมเลยนะคะเจมเองมีความ รักความศรัทธาอาจารย์ศักดิ์มาอันดับหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นก็กลับมาเตรียมตัวเช้าวันรุ่งขึ้นนะคะออกเดินทาง ตี 5รอรถอยู่นะคะตอนนี้รอรถนัดตี 5เราก็ได้กว่าจะได้ออกเดินทางก็ประมาณ6 โมงนะคะ ซึ่งก็มี โบ๊ทนะคะโบ๊ทเล็กนะคะ ซึ่งก็ได้เรียนปี1เหมือนกันอยู่หอพักเดียวกันด้วยนะคะ รอบนี้ก็มาเดินทางด้วยกันกับเจมส์นะคะ เพราะว่าคุณแม่เองก็เปิดสอนแล้วนะคะ แม่ก็เป็นครูบาอาจารย์นะคะ ยังไงก็ เลยได้มาฝากโบ๊ทเดินทางร่วมกันนะ จริงๆแล้วเรื่องราวของน้องโบ๊ทนี่ก็ครั้งก่อนนะคะ น้องโบ๊ทเดินทางก่อนเจมส์นะคะ ก็ได้เดินทางไปก่อนแล้ว แต่ไม่ยังกำลังว่าจะเข้ามอ ก็มีการ เลื่อนการเรียนการสอนเป็นออนไลน์นะคะ น้องก็ได้กลับมาซะก่อนนะคะ แล้วรอบนี้เดินทางรอบ3ก็ ผู้ปกครองก็ไม่พร้อมที่จะไปส่งก็ไม่เป็นไรนะคะ ดูแลเต็มที่ค่ะ เป็นเพื่อนกันนะคะ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นไปแข่งขันแข่งที่ไหน ไม่ว่าจะเป็นเยาวชนแห่งชาตินะคะ แล้วก็อะไรอีกนิสิต นักศึกษา นักเรียนนักศึกษาเมื่อกี้ก็แข่งด้วยกันนะคะ น้องโบ๊ทก็ถือว่าฝีมือสุดยอดเหมือนกันนะคะ ก็ร่วมกันเดินทางนะคะ ไปด้วยกันนะคะ ทางเดียวกันไปด้วยกันนะคะ อยู่หอพัก เดียวกันด้วยนะคะ แต่อาจจะคนละชั้นนะ อยู่คนละห้องนะคะ เรียกว่าสุ่มแล้วไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ อ้าวในระหว่างเดินทางก็มีเรื่องจะเล่าอีกเยอะแยะนะคะ เดินทางไปโอ้ยขายาว <laughs> ก็รู้สึกว่า แออัดนิดหน่อยนะคะ เป็นรถแข่ง แต่มีคุณพ่อเดินทางด้วยนะคะ พ่อแม่เจมส์นะคะ แล้วก็น้องโบ๊ทนะ แต่พอหันไปดูด้านหลังรถ หลายคนบอกว่า เด็กผู้ชายของไม่เยอะนะ ของไม่เยอะ เต็มรถเลยนะ ซึ่งมีของเจมส์มากกว่าใครเพื่อน <laughs> บอกเลยว่า เป็นความรู้สึก ดีใจอะเนาะ เด็กๆเนาะ อยากจะไปเห็น มหาลัยเนาะ อยากไปนะคะ อยากเห็นว่าเป็นยังไงตั้งแต่เปิดเรียนมานะคะ ตั้งแต่บอกว่าสอบได้ เป็นนิสิตใหม่ยังไม่เห็นมอสักทีนะคะ ยังไม่เห็นมหาลัยเลยนะคะ เขาก็ มีความตื่นเต้นนะคะ ระหว่างเดินทางก็ บอกเลยว่า ด้วยเขาทั้งสองคนเขาก็ตัวใหญ่เนาะ เป็นนักกีฬาสูงหน่อยเนาะ ขายาว ก็ทำให้รู้สึก ปวดขาเล็กน้อย อ้าวย้ายไปนั่งข้างหลังนะคะ นั่งข้างหลังกัน ไป ตากแดดนะคะ ช่วงนี้ตากแดด สักพักฝนตกนะ ฝนตกกลับเข้ามานั่งข้างในอีก โอ้ย บอกเลยว่า เป็นเรื่องราวที่ครบรสจริงๆนะคะ และหลังจากนั้นก็ก่อนจะเข้ามหาลัยนะคะ ก็พี่วี่ก็พี่ชายคนโตแล้วก็พี่สะใภ้อันนี้คือพี่สาวนะคะ พี่ชายพี่สาวนะคะ ก็มาร่วมส่ง ด้วยนะคะ มา เจอกันที่ก่อนจะเข้ามอนะคะ ก็แต่ในความรู้สึกของแม่นะบอกเลยว่า ยินดีมาก เพราะว่าลูกชายคนโตก็ไปอยู่สไกลเลยนะคะ ปราจีนบุรีนะคะ ส่วน ลูกสาว ก็อยู่ที่ กรุงเทพนะคะ ก็อยู่ในส่วนของในเขตของบางนานะคะ ก็ได้มา เจอกับแม่กับพ่อวันนี้ถือว่าเป็นวันที่แอดเพนปลื้มมากนะคะ ดีใจแห้ง เจอทั้งลูกชายเจอทั้งลูกสาว ครบ3คนนะคะ อันนี้คือ ลูกชายลูกสาวของแอดเพนเองนะคะ กับพ่อนะคุณสุริยันนะคะ เราก็มีกัน3คนนะคะเหลือลูกชายคนเล็กคนเดียวนะคะ กำลัง มุ่งหน้าเข้าสู่การเรียนรู้ ด้วยความเป้าหมายอยากเป็นครูว่างั้นนะคะ พร้อมกับพี่สะใภ้นะคะ ก็มีที่พี่สะใภ้ด้วยนะคะ มาร่วมส่งนะคะ ก็ทำให้เรา มีเรื่องราวน่าตื่นเต้นยินดีครบถ้วนนะคะ วันนี้เป็นโอกาสจริงๆ ปกติก็ไม่เคยได้ มีโอกาสได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแบบนี้นะคะ ก็ได้กินข้าวกินปลาเสร็จก็ร่วมเดินทางไปส่งน้องด้วยนะคะ ส่วนพี่วีก็พี่สาวก็กลับ บางนาไปก่อนนะคะ เพราะว่า อยู่คนละเส้นทางเนาะ ส่วนพี่ชายกับพี่สะใภ้ก็ตามไปส่งนะคะ จนถึงมอเลยนะคะ ถึงมอแล้วครับ ดีใจมากนะคะ ไปเจอเพื่อนๆนะคะ ก็จะมีทีมเยาวชนแห่งชาติเขานั่นแหละครบเลยนะคะ ก็จะมีใครบ้างล่ะ มีพี่บอสนะคะ ซึ่งเป็นลูกชายของโค้ชศักดิ์เองนะคะ แล้วก็ วันนั้นก็ได้เจอพี่โบ๊ท โบ๊ทยักษ์นะคะ โบ๊ทตัวใหญ่นะคะ อีกโบ๊ทหนึ่งนะคะ คนละโบ๊ทนะคะ แล้ว ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวพี่เขามาต้อนรับนะคะ มาขนของช่วยนะคะ เพื่อน ส่วน โบ๊ทก็อยู่ที่ ห้อง อยู่ที่อาคารเดียวกันนั่นแหละนะ โอ้ บอกเลยว่าสุดยอดเลยนะคะ อย่าลืมนะคะว่า เขาคือ ทุก รวมอยู่แล้วเบ็ดเสร็จก็จะมีพี่ปอนอีกเนาะ พี่ปอนแล้วก็พี่โฟมนะคะ เอาเป็นว่ามีพี่ปอน พี่โฟม โบ๊ทเล็ก โบ๊ทใหญ่ แล้วก็เจมส์นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่นั่นก็5คนนะคะ เอ๊ะ 5หรือเปล่า โอเค 256 นะคะ ก็ถือว่า เป็นเยาวชนแห่งชาติ 2 ปีซ้อนนะคะ มารวมกันตัวกันอยู่ที่ มหาลัยศรีนครินทรวิโรฒแล้วนะคะ ก็ถือว่าก็ขอให้ได้มีโอกาสร่วม สร้าง ผลงานให้กับมหาลัยอีก ต่อไปนะคะ เฮ้ย รู้สึกว่าเขาจะยินดีมากเลยนะคะ เขาเห็นพี่ๆมาต้อนรับ ยิ้มแย้มแจ่มใสกันนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ พูดเรื่องราวของลูกชายนะคะ แต่แอดเพนก็มี สินค้าประจำช่องนะคะ ยังไงก็จะฝากนะคะ ฝากให้ อุดหนุนนะคะ มึนซะหน่อยกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ <laughs> สร้างเนื้อสร้างตัวกำลังส่งลูกชายคนที่3นะคะ ขอให้จบมหาลัย ขอให้ รับปริญญาเหมือนกันกับพี่ๆนะคะ ในวัย 50 กว่า จากอดีต ผู้นำ ขายตรงนะคะ เราก็พลิกผันตัวเองนะคะ เสริมมาอีกหนึ่งงานนะคะ ก็คืออาหารทะเลแห้งนะคะ ฝากด้วยนะคะ ก็จะมีอยู่3อย่างนะคะ มีปลาหมึก ปลาหวาน ปลาขี้โกเนาะ บ้านเราเรียกปลาขี้โกนะคะ ปลาขี้โก เอ๊ะ ภาษาไทยเรียกว่าอะไร ปลาช่อนทะเลแห้งนะคะ เราจะทำด้วย คุณภาพนะคะ เราจะพิถีพิถันนะคะ ยังไงก็ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ สำหรับราคานะคะ ก็จะอยู่ที่เป็นลักษณะของของฝากนะคะ ก็จะอยู่ที่ 1 ชุดนี้จะมีอยู่ 5 ห่อนะคะ อันนี้สำหรับของฝากนะคะ จะเป็นสินค้าที่มีปริมาณมากกว่า อีกตลาดหนึ่งนะคะ อีกตลาดหนึ่งของเราเป็นตลาดขายส่งนะคะ ถ้าตลาดขายสำหรับชุดนี้ก็คือมีอยู่ 5 ห่อนะคะ เราจะทำปริมาณมากขึ้นนะคะ ก็รวมเบ็ดเสร็จ 5 ห่อคละได้นะคะ ว่าจะเอาปลาหมึกปลาหวานปลาโกนะคะ ในราคา 300 บาทพร้อมส่งฟรีนะคะ ร่วมกันอุดหนุนนะคะ ค่ะ ส่วนอีกตลาดหนึ่งก็จะเป็นตลาดขายส่งนะคะ ก็อยู่ที่ราคา 25 บาทนะคะ โหลหนึ่ง 300 บาทนะคะ ก็ สามารถที่จะสั่งเข้าไปสั่งเพื่อไปขายนะคะ ในร้านขายของชำทั่วไปได้นะคะ เราทำพิถีพิถันนะคะ กันมดกันกลิ่นให้เรียบร้อยนะคะ สามารถนำไปเป็นของฝากได้นะคะ ใน เรียกว่าอยู่ในส่วนของทำให้ไม่เดือดร้อนในการจัดเก็บนะคะ โอเคนะคะ ฝากคลิปด้วยนะคะ ทุกคลิปนะคะ สามารถดูย้อนหลังได้ด้วยนะคะ ขอให้กลับไปดูย้อนหลัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเพชรแสงตะวัน AVJ ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ